ค่ะนะคะวันนี้แม่พังก็มาป้อนออเดอร์ของคุณแม่เอวานะคะแม่จ๋าน้องนุ่นเลิกงานมาแล้วนะคะแม่ กราบขอบพระคุณคุณแม่เอวาเป็นอย่างสูงเลยนะคะแม่จ๋า ขอให้คุณแม่ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ เงินไหลนองทองไหลมานะคะแม่เอวาจ๋า อืมเลิกงานมาแล้วนะคะแม่ ได้กินผลไม้แล้วค่ะแม่จ๋า ขอบพระคุณคุณแม่เอวาเป็นอย่างสูงนะคะแม่จ๋า สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะแม่จ๋า สาธุสาธุคุณแม่อยู่ทางนู้นก็ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยเด้อนะคะแม่ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะแม่จ๋า วันนี้คุณแม่ก็มาปิดร้านให้กับน้องนุ่นนะคะดีใจ มากๆเลยนะคะแม่จ๋า ขอบคุณแม่จ๋าเป็นอย่างสูงเลยนะคะ หนูเลิกงานมาหนูก็ได้กินผลไม้แล้วนะคะแม่ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะแม่จ๋า โอ้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่พันขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังน้องนุ่นด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะแม่จ๋า สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะแม่จ๋า